ลุงอะเคยโทรหาพ่อให้ แต่พ่อบ่พร้อมสิมาเจอ
ลุงนี่คือพี่ชายของแม่
เหมือนแบบ คนที่เพิ่นอยู่นำแต่ก่อนน่ะค่ะ อยู่ตอนมาเฮ็ดงานน่ะค่ะ
อ๋อ บ่แม่นญาติกัน
บ่แม่นจ้ะแบบ
อ๋อ
อ้ายรักหยังจั่งซี้แบบรักแพงกันซื่อซื่อ
อ๋อ อ๋อ เพิ่นติดต่อพ่อให้แล้ว
เพิ่นติดต่อให้ได้ เหมือนแบบ เพิ่นก็ติดต่อโทรหาพ่อ แล้วทีนี้พ่อก็บอกว่ายังบ่พร้อม หนูก็เข้าใจว่าเออเพิ่นอาจสิแบบ ยังบ่พร้อมหรือว่าเพิ่นอาจสิมีครอบครัวใหม่จั่งซี้อิหยังหั้น
ตอนที่เราได้คำตอบว่าพ่อบ่พร้อมมาหานี่เราอายุเท่าใด
ประมาณน่าจะประมาณ10ขวบ11ขวบประมาณนั้นน่ะค่ะ ตอนนั้นหนูก็ยังน้อยน้อย
เหรอ
แม่น
แล้วรู้สึกจั่งใด
มันก็เสียใจ แบบ เป็นหยังคือบ่อยากมาพ้ออิหยังประมาณนี้
เรามีโอกาสได้ถามแม่บ่ว่า เป็นอิหยังคือจั่งเลิกกัน เป็นอิหยังพ่อคือบ่มาหาหนู
หนูแบบ มันก็มีคำถามอยู่ในใจแต่หนูก็บ่เคยถามแม่ เพราะว่าหนูก็คิดว่า เพิ่นคือสิคิดดีแล้วจั่งซี้
อืม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้